ก็มาเด็ดดอกแคกันนะครับ นี่ดอกแค ทำอะไรครับ จิ้มน้ำพริกอีกนะครับ กินกับน้ำพริกนะครับ น้ำพริก น้ำพริกอย่างเดียว ไปหากินกันดูนะครับ เราก็เอามาต้มนะครับ เสร็จแล้วก็มาต้ม ไม่มีสารพิษครับ เดี๋ยวดูนะครับ ตอนจบเป็นยังไงครับ แล้วมันก็เดือดแล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวสักครู่เราก็เอาลง แล้วเราก็ให้สะเด็ดน้ำ ทีนี้เราก็มีน้ำพริก เราก็กินกับน้ำพริกครับ ง่ายๆ ครับ ลองทำดูนะครับ